มันไม่ใช่หางกระเบน ปลากระเบน นี่คือลูกตามัน นี่คือลูกตามัน แล้วก็มาตี มาตีใส่ไม้ ก็ขูด มันเป็นวิธีการที่เราฝนแป้งเสร็จแล้ว ฝนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาขึงแป้ง เพราะว่าในเนี้ยมันจะมี น้ำน้ำเบื่อคือน้ำเมาของแป้งเท้ายายม่อมที่เราฝน ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำ เทแป้งลงไป เทไปในกระจะ อันนี้คือ น้ำแป้งจะอยู่ข้างล่างแล้ว อันนี้คือกากมัน อันนี้คือกากมันนะคะ เราก็เอากากแป้งมารวมกัน อันนี้คือกากแป้งค่ะ อันนี้เราก็เอามาบีบ อันนี้วิธีการทำด้วยมือโบราณนะคะ แบบโบราณค่ะ อันนี้คือกากเท้ายายม่อมนะคะ ที่เราบีบมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่เราไม่ได้บีบครั้งเดียวค่ะ เดี๋ยวเราเอามันมาบีบอีก แต่เรา เราทำให้มันเป็นสองน้ำให้มันมีน้ำของแป้งอีก ก็เดี๋ยวเราก็จะเห็นน้ำหักเบื่อว่ามันเป็นยังไง กากนี่นะคะ สามารถเอาไปโรยมดโรยอะไรที่มันมดมันขึ้นได้ค่ะ น้ำมันเนี่ยน้ำมันจะเป็นสีชมพู ชมพูบ้างเหลืองบ้าง น้ำนี่คือถ้างานวิจัยแล้วเขาจะไปทำเป็นยาฉีดยุง อันนี้คือแป้งค่ะ
อ่า พัฒนา อันนี้ชัด
อันนี้นะคะ น้ำหักเบื่อ แต่เราต้องรอนอนก้นอีกสักสิบนาทีแพท
แป้งชัดเลยที่มันไหลลงมา ตรงเนี้ย
รอนอนก้นหน่อยเดี๋ยวป้าจะได้จะได้ให้เห็นน้ำน้ำเหลืองเลย อันนี้เป็นน้ำสีชมพูใช่ไหมไม่รู้มันจะได้ขนาดไหนวะ น้ำเหลืองอะ ก็มันนิดเดียวไง โอ้ได้ได้ได้โอเคโอเคโอเคเลย
อืมเห็นแป้งละ
ไม่ได้ให้ดูแป้งอาจารย์เดี๋ยวจะให้ดูน้ำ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 เบื่อน้ำหักมามา ขนาดหัวสวยๆหัวขาวๆมันน้ำมันยังสกปรกเงี้ย มันไม่ได้สกปรกมันเป็นน้ำเมามัน
อืม
แต่มันก็จะมีนะอืมสงสัยมันจะมีน้อยวะ เพราะว่าเราไม่ได้ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงชั่วโมง
ส่วนใหญ่ก็ทิ้งข้ามคืนเลยนะ
ใช่ ไม่ไม่ตอนเนี้ยมันทิ้งแค่ชั่วโมงเดียวมันก็โอเคแล้ว มันไม่ค่อยออกเหลืองอะเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันเป็นน้ำเมามันแล้วเนี่ย แต่มันไม่ค่อยออกเหลือง ตอนนี้เราล้างน้ำผักเบื่อไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ขั้นตอนการตักแป้งที่เราจะไปตากนะคะ นะคะ เราต้องตากให้มันเป็นอย่างนี้นะคะ ล้างให้เป็นสะอาดที่ได้เป็นแป้งนี่ เราต้องล้างถึงห้าวัน สิบน้ำนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการเอามาตากนะคะ ต้องตากให้โดนแดดจัดๆนะคะ ค่ะ ตากไว้ ถ้าแดดแรงๆอย่างเงี้ย ก็ตากเช้าตากเย็นก็แห้งแล้วค่ะ